สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ ก่อนกลับบ้านเดี๋ยวปูก็ต้องแวะหาอะไรกินที่เซ็นทรัล ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วอะปูยังไม่ได้กินอะไรเลย มันมียายาเบาหวานด้วย แล้วก็ ยาคลายกล้ามเนื้อด้วย ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเม็ดสุดท้ายแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้หมอนัด ก็ต้องดูอาการอีกทีหนึ่งว่าหมอจะให้ยาต่อไหม แต่ว่าปูก็ยังต้องทำกายภาพอีกสามวันนะคะ ก็น่าที่จะดีขึ้น ตอนนี้อาการก็ทุเลาลงเรื่อยๆ ช่วงนี้ปูก็เลยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เกี่ยวกับแขนสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันยังไม่ค่อยหายดีอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักขึ้นมาเหมือนเดิมเลย ขึ้นมาสามโล จริงๆอะน้ำหนักปูลงไปแล้วด้วย แต่ว่า พอมันมียาคลายกล้ามเนื้อกินเนี่ย มันจะต้องกินข้าวเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ต้องกินแบบ หนักท้องด้วย เพราะยามันแรงเนี่ย มันจะกัดกระเพาะ มันก็เลยทำให้น้ำหนักปูขึ้น แต่ว่าเบาหวานเนี่ย เรื่องน้ำตาลเนี่ย ช่วงนี้น้ำตาลลงบ่อยมาก ก็ยังไม่ไม่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน เพราะว่าปูก็กินนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำตาลลง ก็ยังไงก็ต้อง ไปหาหมอเบาหวานอีกทีนึง แต่ตอนนี้ปูอยากจะเอากายภาพให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อน เรื่องเบาหวาน ค่อยค่อยเอาไว้ทีหลัง เพราะว่าถ้าเกิดน้ำตาลลงเนี่ย ถ้าเรารู้ตัวทันเนี่ย แค่กินน้ำหวานก็ ก็โอเคแล้ว น้ำตาลเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา แต่ถ้าต่ำในระดับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อย่างเจ็ดสิบ ปูก็ไม่ไม่มึนเลย หกสิบ ก็ไม่ไม่ถึงกับมึนนะคะ แต่ถ้าห้าสิบเนี่ยก็จะมีแบบมึนเล็กน้อย ถ้าไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนก็ไม่น่าห่วงเลย เพราะว่าเราอยู่บ้าน ถ้าเรารู้สึกว่ามันมึนหรือว่าอะไรเนี่ย เรามีตัวช่วยอยู่แล้ว แต่ถ้าออกไปข้างนอกแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ย ปูก็กลัวเหมือนกัน แต่ปูก็จะมีลูกอมหวานๆในกระเป๋าติดไว้ตลอดเวลานะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าจะรักษาเบาหวานจริงๆจังๆเนี่ย มันจะหายหรือเปล่าปูก็ไม่รู้เนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาในเซ็นทรัลแล้วนะคะ คิดว่าฝนคงไม่น่าตกเนาะ ไม่งั้นปูจะต้องเข้าไปจอดรถข้างใน ตรงนี้ก็ได้ ใกล้หน่อย ตอนนี้หิวมากๆเลย เมื่อกี้ก็แวะเซ็นทรัลซื้อของกินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ซื้อแหลกลานเลย ซื้อตำข้าวโพด น้ำตก ลาบหมู แล้วก็ไก่ย่าง แล้วก็มีสปาเกตตี้ผัดคาโบนาร่าเบคอนด้วยนะคะ ที่สำคัญเอาไอ้นี่มาด้วย ไส้กรอกย่าง อยากกิน